ขณะที่เราทำเนี่ยมันคือการสะสมกุศลมันคือการสะสมความสะอาดบริสุทธิ์ของใจของเราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเรากำลังขัดเกลา เรากำลังสะสมศีลสมาธิปัญญาในใจของเราอยู่ตลอดเวลางั้นยิ่งทำมากก็ยิ่งได้เยอะอยู่แล้วแต่จะได้ถึงเมื่อไหร่เนี่ยมันก็อยู่ที่เครื่องต้มของเราเนี่ยมีคุณภาพขนาดไหนนะและเราเป็นเหมือน หม้อตุ๋นต้มน้ำเนี่ยที่เราเนี่ยเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลาหรือเปล่าหม้อ เหมือนกับไอ้กาต้มน้ำรุ่นที่เสียบปลั๊กแล้วก็อุ่นได้อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านะ ลักษณะที่เราเสียบปลั๊กตลอดเวลาก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยมีอินทรีย์สังวรศีลนะในการที่จะสำรวมระวังเนี่ยไม่ให้บาปอกุศลอะไรเนี่ยมันเข้ามามากไม่ให้ใจเนี่ยมันไปคิดฟุ้งซ่านไปเจอกระทบอารมณ์นะแล้วเราก็ปฏิฆะแล้วเราก็ขุ่นมัวเนี่ยใจเราก็ตกมันก็เหมือนเราถอดปลั๊กออก ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลาแล้วเราสำรวมอยู่กับกรรมฐานตลอดเวลาในขณะที่เราออกจากบัลลังก์เนี่ย ในขณะที่เราไปเดินไปทำอะไรต่างๆแล้วเราก็ไม่ทิ้งกรรมฐานเนี่ยเราก็จะเหมือนกับเราเนี่ยอุ่นอุณหภูมิของใจของเราเนี่ย ให้มีความสงบ อาจจะทำได้ไม่ต้องถึงอุณหภูมิสูงถึง80องศาหรือ100องศาเนี่ยแต่เราก็อุ่นอยู่สัก50 60องศาอะไรเงี้ยนะ คราวนี้พอเวลาที่เรามานั่งต่อไปเนี่ยเราก็เลยมาต่อยอดจากตรงนั้นได้ไม่ยาก ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถอาจจะใช้เวลา ไม่มากในการที่จะทำให้ได้ใช่ไหมแต่สำหรับคนที่ไม่อุ่นอุณหภูมิใจเนี่ยการที่เราสามารถนั่งได้4ชั่วโมง5ชั่วโมง6ชั่วโมงเนี่ยมันก็เป็นผลทำให้เราเนี่ยทำถึงเพราะอะไร เพราะว่าการที่เราอยู่ในบัลลังก์เนี่ยการสำรวมระวังไม่ให้อกุศลเข้ามาเนี่ย มันทำได้ดีที่สุดนะเพราะการที่เราออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนไปทำกิจอย่างอื่นในการเดินเนี่ยเราสำรวมกรรมฐานของเราไม่ได้ดีเท่ากับในบัลลังก์สมาธิหรอก งั้นใครที่นั่งได้นานนะในบัลลังก์สมาธิได้หลายๆชั่วโมงเนี่ยได้เปรียบคนที่ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงหรือไม่พร้อมแล้วก็นั่งได้สั้นๆได้แค่ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง อะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะนั่งน้อยๆแล้วได้เราต้องเป็นคนที่สำรวมแล้วก็ทำหลายๆบัลลังก์ ปกติแล้วเนี่ยมาตรฐานของผู้ที่จะเริ่มได้มีนิมิตเริ่มได้มีอะไรที่ เป็นตัวชี้วัดว่าใจของเราเนี่ยเริ่มสงบมีความผ่องใสมีสมาธิดีมากเนี่ยถ้าเราเนี่ยสามารถอยู่กับลมหายใจได้ดีบ้างแล้วเนี่ยพอจะรู้ชัดในลมหายใจไม่มีไปฟุ้งซ่านไกลแล้วก็อยู่กับลมหายใจได้อย่างมีความสุขต่อเนื่องบ้างเนี่ยประมาณสักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราจะต้องทำวันหนึ่งประมาณ 5-6 ชั่วโมง ถ้าทำได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ต่อเนื่องกันประมาณสัก2วัน3วันเนี่ยไอ้ตัวนิมิตตัวแสงตัวอะไรมักจะปรากฏและเนี่ยก็คือพอเราเริ่มมีแสงเริ่มมีนิมิตขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนตอนที่เราต้มน้ำเนี่ยแล้วมันก็เริ่มมีฟองอะไรผุดๆขึ้นมาใช่ไหมแต่ตอนแรกๆเนี่ยมันก็เริ่มมีตะกอนมีอะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องความคิดเรื่องความฟุ้งซ่านอะไรที่ไม่ดีแต่พอมันเริ่มดีมันจะกลายเป็นฟองเหมือนกับกำลังจะเดือด แล้วมันก็จะ มีสัญลักษณ์ว่าฟองนั้นมันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นจนเดือดปุดๆอะไรเงี้ย งั้นในทางการทำสมาธิมันก็จะเริ่มมีแสงปรากฏมีอะไรที่เป็นนิมิตที่เป็นแสงสว่างสีต่างๆหรือมีภาพอะไรมาปรากฏแล้วแต่ สัญญาหรือประสบการณ์ของแต่ละคนนะงั้นตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเนี่ย ไม่ไปใส่ใจหรือไปสนใจไปเล่นไป ดูว่าเอ๊ะมันเป็นสีอะไรไปย่อไปขยายหรือถ้าเกิดเราไปเห็นเป็นบุคคลไปอะไรเนี่ยไปพูดไปคุยนะ อันนี้จะพาหลง งั้นในช่วงที่หลงเนี่ยมันก็คือช่วงที่ ตอนที่เรากำลังจะมีสมาธิดีๆเนี่ยบางทีมันเหมือนกับเราไปเห็นภาพอะไรแล้วก็เหมือนเราเข้าไปในช่องบางอย่างแล้วเรารู้สึกมันเหมือนโดนดูดเข้าไปแล้วก็ร่วมมือตามเข้าไปอะไรเงี้ยพวกนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นอุปสรรคด้วยแล้วก็ทำให้เราติดแล้วก็ดีไม่ดีทำให้เราเพี้ยนก็ตรงจุดในขั้นนี้ งั้นเราจะต้องมีที่ปรึกษาแล้วก็จะต้องมาส่งอารมณ์เพื่อที่จะมาปรับอารมณ์ว่าเราควรจะทำใจอย่างไรแต่ถ้าเกิด เราเนี่ยไม่มีที่ปรึกษาอยู่ในขณะนั้นเนี่ยการปลอดภัยที่ดีที่สุดเนี่ยที่เจอเหตุการณ์อย่างนั้นนะให้เรานึกเลยว่า ถ้าเรารู้ว่าเป็นลมเข้าลมออกเนี่ยแล้วเราก็อยู่กับลมนะไม่ไปสนใจวางเฉยทั้งหมดได้เนี่ยตรงนี้ปลอดภัยที่สุดนะงั้นถ้าเกิดการทำอานาปานสติแล้วเราไม่ทิ้งลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยไม่ต้องกลัวเพี้ยนนะที่เพี้ยนเพราะว่าเราเนี่ยไปเจออะไรแปลกๆแล้วก็เราก็เลยไม่เอาลมหายใจเนี่ยไม่ทำงานของเราต่อไปแต่ไปร่วมมือหรือไม่ก็มันอาจจะเป็นอะไรแปลกๆที่เราอาจจะไปเห็นอนาคตเห็นอดีตหรือไปเห็นเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันกลายเป็นเรื่องที่ไม่ใช่อานาปานสติงั้นในที่เพี้ยนนี่ไม่ใช่เพราะทำอานาปานสติที่เพี้ยนเพราะว่า ไม่ทำอานาปานสติไปสนใจไอ้สิ่งที่มันเกิดจากปรากฏการณ์ของสมาธิที่เกิดขึ้นจากอานาปานสตินะ